มากเลยเดี๋ยวเจอกันวันที่10นะคะ
เจอกันวันที่10สวยมากเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ วันนี้อยู่ใครคะ
อยู่กับใครครับ
เต้นเต้นเขาหล่อมาก
ขอบคุณครับ
ทุกคนเขาหล่อมากเลยเดี๋ยวเจอกันวันที่10นะคะ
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 เจอกันวันที่